สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ คือเราจะมาพูดถึงเรื่องป่าตองหรือเบตงจริงๆอ่ะลูกค้าเจ้าเนี่ยเขาจ้างผมไป ป่าตองหลายรอบแล้วรอบนั้นครั้งนู้นก็จะบอกว่าตู้สั้น30 ตันนะครับเดี๋ยวนี้ลูกค้าทางต่างจังหวัดหรือทางภูเก็ตหรือป่าตองเองเนี่ยจากปกติจะใช้รถเล็กขนถ่ายใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็คือเขาสั่งของเป็นตู้ๆก็ให้เอาตู้ไปส่งที่นู่นเลย ซึ่งหลายๆคนก็ยังไม่ได้ มีประสบการณ์ในการไปป่าตองแล้วก็ไม่รู้ว่าป่าตองกันอยู่ตรงไหนนะบางคนก็ไม่รู้นะแม้กระทั่งผมเองก็ยังไม่รู้ซึ่งมารู้กันอีกทีอ๋อป่าตองมันอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตซึ่งมันจะเป็นเขาบอกว่าขึ้นเขาอยู่ประมาณ 12-13% อะไรเฉียงๆเงี้ยหรือลงเขาเฉียงๆเงี้ยตามที่เขาบอกนะครับครั้งแรกที่ลูกค้าทักมาถามว่าไปไหมราคาตอนนู้นนี่คุยก็ตกลงเราก็ ไปมันเป็นงานตู้คอนเทนเนอร์แต่เป็นตู้สั้นนะพอเรามาลองถามคนโน้นคนนี้เสร็จเฮ้ยมันลำบากมันไปไม่ได้ก็บอกลูกค้าตรงๆว่าจริงๆผมอยากไปนะครับแต่ว่ามันเป็นตู้สั้น30 ตันของเรามีแต่หางยาวห้อยท้ายไม่สามารถขึ้นได้แน่นอนถามหลายคนก็เลยเอาตู้สั้นตัวนั้น ลูกค้าไปหารถเองใช้แบบหางสั้นลากปรากฏว่าวันนั้นก็ขึ้นไม่ได้นะครับใช้รถในพื้นที่ลากขึ้นนะจ้างรถ ต่อมาก็จะเป็นตู้ยาว10 กว่าตันกว่านะครับก็จังหวะเรามีรถล่องที่เป็นรถร่วมนะครับของเสี่ยบอยนะกระบอก3 UD 370ก็เลยให้รถเสี่ยบอยไปนะครับ แกน่าจะดูคลิปเราอยู่บ่อยๆนะครับ FC ทาง YouTube ให้เสี่ยบอยไปเสร็จพอรอบล่าสุดนะครับที่เราจะลงคลิปเนี้ยเป็นตู้ยาวรอบนี้20 กว่าตันนะเพื่อนๆก็เลยดูรถในลานสมบูรณ์สุดผมเพาเดียวพี่องอาจก็ไปไม่ได้6 ล้อพี่โป้งก็มีปัญหาเรื่องเบรกเรื่องผ้าเบรกเงี้ยของพี่ภูเนี่ยเจ้า36กระจกนาซาเต็มที่ผมเคยถ่ายเนี่ยเจ้าคันเนี้ยนะครับขึ้นรูปให้ดูก็คือตัวเนี้ยผมลง ทำอะไรนะตั้งเบรกเปลี่ยนซาลาเปาเช็คแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วมีการเราเช็ครถให้พร้อมอยู่แล้วเราเพื่อที่ว่าจะมีงานต่างจังหวัดใช่ไหมก็เท่ากับคันนี้พร้อมที่สุดแล้วค่อนข้างฝีมือเนี่ยของพี่ภูเนี่ยถือว่าไม่ได้จะมีประสบการณ์หลายปีนะแต่เวลาเขาทำงานผมดูแล้วค่อนข้างโอเคไปได้ก็เลยเชื่อใจและมั่นใจแล้วเอาพี่ภูไปได้20 ตันพี่ภูบอกโอ๊ยไปหมดนะครับก็ไม่รู้ข้างหน้าเป็นไงบอกพี่ภูหาข้อมูลหน่อยบอกไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวไปตามนั้นแหละก็เลยส่งเบอร์พี่คนที่เคยไปให้คุยกันสุดท้ายพี่ภูก็ไปแล้วพี่ภูก็เก็บภาพขึ้นมาให้เรารับชมนะครับไปลงของข้างบนเลยป่าตองจังหวัดภูเก็ตนะครับไปรับชมกันเลย ออกจากกรุงเทพไม่ทันไรนะครับยางก็ระเบิดไปหนึ่งเส้นนะก็เลยบอกให้พี่ภูเดี๋ยวกลับมาค่อยเปลี่ยนก็แล้วกันเดี๋ยวเอาเจ้ายางอะไร ห้อยไปก่อนวันนี้พี่ภูไปกับตู้ยาวนะครับ20 กว่าตันนะเพื่อนๆแล้วก็ได้เก็บบรรยากาศช่วงตอนขึ้นนะครับเริ่มจากตรงนี้ละมั้งผมก็ไม่เคยไปนะจะประมาณนี้แหละ ก็คือตำบลป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตนั่นเองนะครับมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและเป็น ที่ล่ำลือกันว่าขึ้นเขายากมากรถลงรถเล็กนะครับมีการไหลนะรถเก๋งล่าสุดก็ไหลแล้วก็ดินสไลด์อะไรเยอะแยะมากมายมีกระทั่งมีการขอพื้นที่หรือโครงการนะครับที่จะเจาะอุโมงค์นะครับจากอีกฝั่งนี้ทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งโดยใช้เหมือนว่าเก็บค่าทางด่วนนะครับล่าสุดผมถ้าจำไม่ผิดนะก็นายกคนล่าสุดนะครับ ก่อนนายกอุ๊งอิ๊งเนาะก็ไปน่าจะไปดูงานแล้วก็น่าจะเซ็นอนุมัติน่าจะทำไปแล้วถ้าผิดถูกยังไงต้องกราบขออภัยคือถ้ามีอุโมงค์จริงๆต่อไปรถหลายๆคันที่แรงกำลังไม่ได้อาจจะไม่ต้องขึ้นไปและข้างบนนะอาจจะเข้าอุโมงค์จากฝั่งนี้ทะลุไปฝั่งนู้นเลยเพราะมันอยู่ริมทะเลอีกฝั่งหนึ่งของจังหวัดภูเก็ต ป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตเดี๋ยวไปรับชมคลิปจากโทรศัพท์พี่ภูกันเลย เพื่อนๆสังเกตไหมครับก่อนทางขึ้นพวกนี้จะไม่มีรถบรรทุกใหญ่ๆวิ่งกันเลยนะครับก็จะเห็นจะมีส่วนมากก็จะเป็นรถ นักท่องเที่ยวหรือรถโดยสารรถตู้นะครับประมาณนี้นะ ก็จะเริ่มขึ้นนะผมก็ไม่แน่ใจว่าเริ่มขึ้นจากตรงไหนนะก็พี่ภูเก็บภาพมาให้รับชมกันนะครับก็ไม่ได้มีรายละเอียดเยอะก็เดี๋ยวเอามาให้เพื่อนๆดูก็แล้วกันว่าพี่ภูขึ้นครั้งแรกเนี่ยมันเป็นยังไงสภาพเส้นทางขึ้นประมาณไหนแต่ได้ยินมาว่า คือเฉียงมากเลยนะเพื่อนๆขนาด UD 370ที่ไปก่อนพี่ภูยังถอนต่อเลยนะครับแต่อันนั้นมีจังหวะรถปาดหน้าหรือเบรกกระทันหันหรืออะไรเงี้ยแล้วลูกค้าก็บอกว่าไม่ให้ขึ้นเช้ามืดด้วยนะจริงๆคุยกันว่าจะให้ขึ้นเช้ามืดลูกค้าบอกว่าไม่มีคนโบกรถให้เพราะว่าลงที่แบบ ชุมชนเยอะๆเลยที่หน้า ร้านนวดหน้าร้านค้าอะไรเงี้ยคือต้องขึ้นกลางวันหลังติดเวลานะแล้วก็ขึ้นไปว่าจะมีคนรอโบกรอเคลียร์รถให้ไปรับชมกันต่อเลย ขณะเริ่มขึ้นเนี่ยจะกดยิงเพลานะครับ แล้วก็ใส่เกียร์หนึ่งขึ้นนะครับ ไอแรงอ่ะมันแรงแล้วรถอ่ะแต่กลัวมันฟรี
ฟรีดาวด้วยคันนี้อ่ะเหี้ยเอ้ย
โอ้จากรถมอเตอร์ไซค์รถอะไรเต็มเลย รถไม่กระมา โอ้ดูดิ หลังไม่กลัวเลย ไม่กลัวแบบรถปลาไหลอ่ะ เร่งมันแบบมันไม่เสมออ่ะ โอ้ พักรถเลย วุ่นวายอย่างหมด
อันนี้ก็ลงที่หนึ่ง
เรามาดู กันได้หรือเปล่า ไม้หนูลงให้อีกวะ ลงเยอะป่าวะ ครับครับ